สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทั้ง1,400,000 ท่านที่ได้กดติดตามช่องและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้แล้ว และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่กำลังติดตามรับชม และยังไม่ได้กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ ถ้าท่านไม่อยากพลาดรายละเอียดที่เป็นประโยชน์ มีสาระมีความรู้และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารเรื่องจริง ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ พอมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเป็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริง ผมก็จะรีบนำมาเสนอให้กับท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้เรามาพบกันในหลากหลายประเด็นและหนึ่งในนั้นก็คือประเด็นที่ทุกคนกำลังเฝ้าและติดตามรอคอยกันเป็นอย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้รัฐบาลได้ประกาศออกมาว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ รัฐบาลจะมีการแจกของขวัญปีใหม่ ซึ่งล่าสุด ในส่วนของโครงการแจกของขวัญปีใหม่ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนบ้างแล้ว และจะมีการแจกให้อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทบวงกระทรวงกรมต่างๆ จะแจกให้อะไรบ้างนะครับผม และจะมีการแจกเงินให้กับกลุ่มบัตรคนจนบัตรประชาชนคนละครึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าจะมีการแจกให้ 3,000 บาท จริงเท็จประการใดรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมขออธิบายชี้แจงให้ในคลิปนะครับ ข่าวเยียวยาน้ำท่วม มีการแจกเงินให้บ้านละ 5,000 ถึง 9,000 บาท และช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอีกมากมายได้อะไรกันบ้าง เงินเข้าบัตรคนจนธันวาคมถึงมกราคม 66 เงินเข้ากลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการธันวาคมถึงมกราคม 66 ได้อะไรกันบ้าง เราไปติดตามรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันที่เป็นเรื่องจริงในคลิปกันได้เลย อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีมีประโยชน์ มีสาระมีความรู้และที่สำคัญที่สุด ท่านจะได้ไม่เสียใจกับข่าวปลอมที่ได้เคยยินหรือได้ยินมาก่อนหน้านี้นะครับ เอาละครับเรามาเข้าประเด็นหลักๆกันเลยแล้วกัน มติครม.เรื่องของการแจกเงินหรือของขวัญปีใหม่ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีการประชุมคณะรัฐมนตรีและหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนสนใจกันเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือการแจกของขวัญปีใหม่ในช่วงส่งท้ายปีเก่า 2565 ขึ้นปีใหม่ 2566 มีความคืบหน้าไปถึงไหนกันแล้ว ล่าสุด หลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรี ข่าวเรื่องของการแจกของขวัญปีใหม่นั้น ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรใด ๆ ออกมาทั้งสิ้น จากหน่วยงานทบวงกระทรวงกรมต่างๆนะครับผม ซึ่งยังคงต้องรอการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้าต่อไป หรือรอหน่วยงานทบวงกระทรวงกรมต่างๆ ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ถ้าท่านได้ยินว่าตอนนี้จะมีการแจกของขวัญปีใหม่อันนั้นอันนี้นั่นถือว่าไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้มีการประกาศอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเรื่องของของขวัญปีใหม่นะครับผม ต่อไปครับ บัตรคนจน บัตรประชาชนคนละครึ่งสำหรับโครงการแจกเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน บัตรคนจนหรือคนละครึ่ง ซึ่งล่าสุดโครงการคนละครึ่ง รัฐบาลได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะยุติยังไม่มีการอนุมัติในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 6 หรือการแจกเงินเข้าให้ในคนละครึ่งเฟส 6 แต่อย่างใด เพราะว่าตอนนี้นะครับ ประเทศไทยก็มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น หรือมีผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยดีขึ้น ดังนั้น คนละครึ่งเฟส 6 จึงถูกระงับยับยั้งไว้ชั่วคราว แต่จะมีการนำเรื่องนี้มาแจกเป็นของขวัญปีใหม่หรือเปล่า อันนี้จะต้องรอดูกันอีกครั้งเบื้องต้นล่าสุด คนละครึ่งยุติโครงการไว้ชั่วคราวนะครับผม และในส่วนของบัตรประชาชน บัตรคนจนจะมีการแจกเงินให้เหมือนกับหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาหรือเปล่า ไม่มีครับผม ตอนนี้บอกได้เลยว่ารัฐบาลไม่ได้มีการประกาศอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าท่านได้ยินข่าวออกมาว่าจะมีการให้บัตรคนจน บัตรประชาชนคนละครึ่ง อะไรแบบนี้ผมบอกเลยครับณช่วงเวลานี้ไม่มีเด็ดขาดครับผม สิ่งที่ท่านได้ยินมาก่อนหน้านี้คือข่าวปลอมทั้งหมดนะครับ ต่อไปครับผม ประเด็นร้อนฮอตฮิตอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าจะมีการแจกเงินให้บัตรประชาชนบัตรประชาชนนะครับ บัตรคนจนและคนละครึ่งคนละ 3,000 ผมขอสรุปแบบง่ายๆเลยครับ อันนี้คือข่าวปลอมนะครับที่ปล่อยข่าวออกมาอีกนะช่วงเวลานี้นะครับผมหรือปั่นกระแสนะครับ เพราะนะครับผมได้ไปตรวจสอบข้อมูลมาแล้วข่าวนี้เป็นข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมปีนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ารัฐบาลยังไม่มีมติครม.หรือนโยบายเรื่องของการแจกเงิน ไม่ว่าจะเป็นเข้าบัตรคนจนหรือบัตรประชาชนหรือโครงการคนละครึ่งแต่อย่างใดทั้งสิ้น ถ้าท่านได้ยินข่าวนี้มาอันนี้เป็นข่าวปลอมก็อย่าหลงไปเชื่อเด็ดขาดนะครับ ต่อไปเรื่องของการแจกเงินเยียวยาน้ำท่วม ข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็คงจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีฝนตกหนักในหลาย ๆ พื้นที่และบ้านเรือนได้รับผลกระทบไม่ว่าจะ น้ำท่วมหรือเรือกสวนไร่นาต่างๆที่ได้รับผลกระทบนะครับโดยนะครับผมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้เห็นชอบหลักเกณฑ์และเงื่อนไขวิธีการจ่ายเงินให้กับ ผู้ที่ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานะครับผมหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม กรณีที่ 1 เป็นอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนปี 65 ตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนขออภัยนะครับ 13 พฤษภาคม 65 ถึง 28 ตุลาคม 65 อย่าลืมนะครับผมห่วงกำหนดเวลาก็สำคัญนะครับเพราะว่าบางคนบอกว่า หลัง 28 ตุลาได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าเขากำหนดไว้ว่าตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาถึง 28 ตุลานะครับผม ก็จะได้นะครับในกรณี น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งรวมทั้งการระบายน้ำส่งผลกระทบให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้กรณีที่ 2 เป็นที่อยู่ที่ประสบอุทกภัยตามห้วงเวลาดังกล่าวและได้รับผลกระทบในกรณีใดกรณีหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังตั้งแต่1วัน24ชั่วโมงแต่ไม่เกิน7วัน ทรัพย์สินได้รับความเสียหายที่อยู่อาศัยถูก น้ำท่วมขังเกินกว่า7วันขึ้นไปการจ่ายเงินเยียวยาก็จะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับผมกรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกัน1วัน24ชั่วโมงแต่ไม่เกิน7วันและทรัพย์สินได้รับความเสียหายหรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกิน7วันแต่ไม่เกิน30วันให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาทกรณีที่พักอาศัย อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน30วันแต่ไม่เกิน60วันให้ได้รับความช่วยเหลือครัวเรือนละ 7,000 บาทกรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน60วันขึ้นไปให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาทคำว่าครัวเรือนหมายถึง1ทะเบียนบ้านได้1สิทธิ์ซึ่งเบื้องต้นก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าบ้านนะครับผมแต่ว่าถ้าเจ้าบ้านมอบสิทธิ์ให้ใครท่านถึงจะมีสิทธิ์ไปรับเงินเยียวยาน้ำท่วมนี้ได้และในส่วนของเลือกสวนไร่นา ไม้ยืนต้นต่างๆรัฐก็ยังมีโครงการที่จะ มีเงินนะครับไปแจกให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งก็จะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดและเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่รัฐได้กำหนดไว้ด้วยนะครับผมข่าวต่อไปนะครับเงินเข้าบัตรคนจนธันวาคมถึงมกราคม 66ซึ่งหลายท่านยังสงสัยว่าบัตรคนจนตอนนี้ยังคงสามารถใช้งานได้หรือเปล่าใช้งานได้ปกติครับถามว่าใช้ได้ถึงเมื่อไหร่จนกว่าจะมีการอนุมัติในส่วนของโครงการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เสร็จสิ้นแล้ว บัตรคนจนเดิมถึงใช้ไม่ได้นะครับผมดังนั้นตอนนี้ยังคงใช้ได้ปกติครับและถามว่าบัตรคนจนใหม่จะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่คาดว่าจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเป็นต้นไปในส่วนของเงินที่มีการโอนเข้าบัตรคนจนในเดือนธันวาคมและมกราคมก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1 ธันวาคม 1 มกราคม โครงการ สนับสนุนเงิน ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า500 บาทเงินขึ้นรถบขส500 บาทเงินขึ้นรถไฟ500 บาทถ้าใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้เลยรัฐโอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังตอนสิ้นเดือนนะครับ ต่อไปรายการที่4 1 ธันวาคม 1 มกราคมเช่นเดียวกันนะครับผมเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม100 บาท รายการที่5รายการที่6 1 ธันวาคม 1 มกราคม เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค200และ300นะครับ ต่อไป เงินวันที่15 ธันวาคมและ15 มกราคมก่อนหน้านี้ที่ท่านเคยได้รับการทุกเดือนเดือนธันวาคมและมกราคม ยุติระงับการโอนไว้ชั่วคราวรอการเบิกจ่ายงบประมาณแต่ไม่ใช่ว่าท่านไม่ได้นะครับได้แต่รอการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับผมรอกันสักนิดนะครับเดี๋ยวรัฐก็จะมีการสมทบยอดให้นะครับผมต่อไป เงินวันที่18 ธันวาคมและ18 มกราคมรัฐมีการโอนให้2โครงการโครงการที่1คือโครงการคืนเงินค่าน้ำ100 บาทโครงการที่2คืนเงินค่าไฟ315 บาทนะครับผมบ้านท่านครัวเรือนท่านจะต้องใช้น้ำและใช้ไฟไม่เกิน315 บาทนะครับ ต่อไป เงินโอนให้วันที่22 ธันวาคมและ22 มกราคมเงินให้กับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและบัตรประจำตัวผู้พิการถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ให้จำนวน200 บาทวันที่15 ธันวาคม15 มกราคม18 ธันวาคม18 มกราคม22 ธันวาคม22 มกราคมสามารถเบิกถอนเงินสดหรือจะเก็บสะสมไว้ใช้ในเดือนหน้าหรือจะนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปประเด็นสุดท้ายแจกเงินให้กับกลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการรัฐมีการโอนเงินให้ทุกเดือน วันที่10แต่ถ้าเดือนไหน วันที่10ตรงกับวันหยุดยาวนักขัตฤกษ์รัฐจะมีการเลื่อนโอนเงินให้เร็วขึ้นกลุ่มแรกเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดที่ได้ลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้ว เดือนธันวาคมเดือนมกราคมได้รับเงิน600 บาทเข้าบัญชี สำหรับผู้สูงอายุ เดือนธันวาคมเดือนมกราคม ผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไปถึง69ได้รับ670ถึง79ได้รับ780ถึง89ได้รับ890ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทนะครับเช่นเดียวกันครับผู้พิการ เดือนธันวาคมและมกราคม กลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ได้รับ 1,000 บาท และกลุ่มผู้พิการที่มีอายุมากกว่า 18 ปีได้รับ 800 บาท โดยโอนเข้าบัญชีธนาคารให้กดเงินสดผ่านบัตร ATM ก็ได้นะครับผม และนี่ก็คือรายละเอียดความคืบหน้าล่าสุด มติครม.ของขวัญปีใหม่ แจกเงิน บัตรคนจน บัตรประชาชนคนละครึ่ง ก่อนหน้านี้มีข่าวลือแจกเงิน 3,000 เยียวยาน้ำท่วม 5,000 ถึง 9,000 เงินเข้าบัตรคนจน ธันวาคมถึงมกราคม เด็กผู้สูงอายุผู้พิการเดือนธันวาคม มกราคม และนี่ก็เป็นรายละเอียดที่แท้จริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ผมได้นำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเรื่องจริงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับผมพอมีข้อมูลข่าวสาร ท่านกดติดตามช่องกดกระดิ่งการแจ้งเตือน มันก็จะไปเด้งที่โทรศัพท์มือถือของท่าน ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ